ทุกคนก็พบกับช่องเกมเมอร์หมูทีวีนะครับทุกคนจะกระโดดมาแบบกระโดดกระโดดมีแค่นี้นะทุกคน โอเคไปเลย อุ้ยอุ้ยลองพลาด อุ้ยแล้ว ยังไงทุกคนพลาดจริงๆด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคนมันยากเหมือนกันนะ อันนี้เอ้ยผมสร้างเองนะ อ๋อมันกระโดดไม่ติดอะ นี่ไงกระโดดติดแล้ว โดดไปฝั่งนั้นโอเค โอเคครับทุกคนโอ้ย ของเยอะจัง กล่องเลยละกัน ไม่มัวลีลาละ เฮ้ยอันนี้ก็ ทิ้งดาบ แบบนี้ทิ้ง แบบนี้ทิ้งครับไม่รอ ไม่รอสวย นี่ได้แล้ว วางกล่องขึ้นด้วย โอเคนะทุกคนเราก็ไปต่อของเรานะ โอ้โห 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 โอ้ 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 ครับนะทุกคนโอ้ยเฮ้ยโดดได้ไงอ่ะ เออโดดได้ไงอ่ะนี่ ถึงจุดสุดท้ายแล้วถึงจุดสุดท้ายแล้ว ถึงจุดสุดท้ายแล้ว โอ้ย แล้วผมจะไปฆ่าไก่ตัวนั้นนะ เออ ลืมคอมเมนต์ด้วยล่ะ แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตาย ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ขอสัก100ไลค์ก็พอนะคะทุกคน ไปแล้ว อุ้ย ไปแล้ว